อะไรครับเนี่ยเราอยู่ในน้ำเหรอ เฮ้ยออสสลัด <laughs> โอ้ตื่นเต้น เฮ้ย อย่างเฟี้ยว นี่ได้ว่าโคตรตื่นเต้น เปิดมาด้วยแบบความ ตื่นตาตื่นใจนะครับผม มีมอสซาลัสแบบว่ายน้ำผ่านหน้าไป Jurassic World Evolution 2 นะผม มาแล้วนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย ปรับแสงเหรอ มาเท่าไหร่เอาไปเท่าเดิมเลยแล้วกันนะครับผม เห็น intro เกมเมื่อกี้แล้วอดใจไม่ไหวนะฮะเรียกได้ว่ากดแคมเปญเลยแล้วกันนะ อย่ารอช้าเลย <laughs> อยากเข้าไปเล่นแล้วเร็วแล้วเนี่ย ไปเลยแล้วกัน โอ้โห intro อย่างสวย
Jurassic World.
Jurassic World
This,
ที่นี่ คือ
this is where our story begins.
คือสถานที่ที่ความชิบหายเริ่มต้นขึ้น
The scientific breakthrough
เริ่มจากอินโดมินัสเล็กหลุดออกมา
evisceration of the consequences.
จากกรงเพราะมีไอ้โง่สองคนไปกดเปิดประตู
So nature did what it does
แล้วก็มีไอ้โง่หนึ่งคนโดนกินเข้าไป
and unleashed chaos.
หลังจากนั้นคนไทยก็บินได้
This time it was deeper into the illusion of control,
พอเด็กๆเห็น เด็กๆก็เลยอยากบินบ้าง
and the chaos
หลังจากนั้นก็เกิดความวุ่นวายโกลาหล
brought something much worse.
เพราะว่าพวกผู้ใหญ่บินขึ้นไปแล้วตกลงมาหัวแตกกัน
And for a moment, we remembered how precious life is.
แต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่บินขึ้นไปแล้วตกลงมาหัวไม่แตก เออแต่ว่าก็มี
Time
ชายคนหนึ่งอยู่ดี
has a funny way of softening our memory of what it's like to lose control.
ที่พยายามจะบิน และเขา นั้นก็ได้เอาขนมจีนน้ำเงี้ยวออกไปด้วยหนึ่งกล่อง
And ambition.
อ่า นี่ก็คือภารกิจของเขา
Ambition is a persistent thing.
เขาขโมยทุกอย่างไป โดยเฉพาะขนมจีนและน้ำเงี้ยว
For the dinosaurs left behind,
ทีนี้พอเขาขโมยขนมจีนและน้ำเงี้ยวออกไปแล้ว
time
แต่เขาดันลืมไดโนเสาร์เอาไว้แบบ
was becoming immaterial.
ทั้งเกาะเลย
From miracles of science
ทีนี้ มันก็เลยมีคน
to assets
เอาอินโดมินัสเล็กเนี่ยจับใส่กรงไว้นะครับ
destined for exploitation.
แล้วก็มาชูป้ายกัน อินโดมินัสเล็กบอกว่ากูทนไม่ไหวแล้วมันชู
It's time we reflect
ป้ายอะไรกูก็เลยขึ้นไปสูดอากาศหายใจ
on the true nature of nature.
อยู่ในกรงหายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้นะครับ
An endless cycle
อ๋อที่มันหายใจไม่ออกเพราะว่ามันโดน
with one goal.
โมซาซอรัสว่ายน้ำอยู่ด้านบนนะครับ มันก็เลยอึดอัดนิดนึงนะครับ อ๋อทีนี้ ก็จะมีเฮลิคอปเตอร์บินเหนืออยู่โมซาซอรัสอีกทีหนึ่ง
This means that dinosaurs and humanity have to find a way to work out their differences.
อ่า แล้ว ก็มาโผล่ที่บนพื้นดินได้ยังไงวะ เอาละครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ฟังรู้เรื่องกันใช่ไหมครับทุกคน รู้เรื่องแหละ ผมว่าผมแปลอย่างดีเลยอันเนี้ย อืม <laughs> ใช่เหรอวะ ประเด็นคือผม ผมลืมเปิดซับกับทุกคน
To us,
ซึ่งผมไม่ได้เปิดซับปุ๊บมัน
a desert
ฟัง ไม่รู้เรื่องอ่านไม่ออกนะครับ
is a wasteland,
มันอ่านไม่ได้
devoid of anything
โอ้โห แต่ภาพสวย มาก
but the most extreme examples of life.
นะฮะ ก็ถือว่า เมื่อกี้ที่ผมพากไปก็
But
<laughs> ลืมลืมมันไป
creatures once thrived
มันไม่ใช่ มัน ไม่ใช่ซับจริงนะ
in these lands
มันไม่ได้พูดอย่างนั้น อ่า
hundreds of millions of years ago.
โอ้แต่เข้าเกมมาแล้วแบบภาพสวยแบบ
Given the geological history that we're dealing with,
สวยกว่าภาค แรกเยอะเลยอ่ะแบบอลังการงานสร้าง
dinosaurs walking among the tumbleweeds
งานสร้างแหมมุกนี้ก็ยังคง มาในคลิปนี้นะฮะ
isn't that much of a stretch. The current situation,
โหโคตรสุดจัดประหลัดบอก
where dinosaurs roam wild,
นี่ขนาดประ หลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด โอ้โห
is untenable to those in charge.
ตัวอะไรเนี่ย
Well,
น้องเข้ เหรอ เหมือนจระเข้เลยครับผม
those who think they're in charge. So we're left with a problem
โอ้โห เอาว่ะ เฮ้ย นี่มัน
or an opportunity.
ที่ไหนเนี่ย โอ้โหสุดยอด
This is where you come in. They've ignored my warnings before,
เหมือนพื้นที่จะกว้างกว่าเดิมนะเนี่ย
but maybe
และ ภาพสวยขึ้นด้วยครับผม
this time with you, it's gonna be different.
อือหืออลังการจัด
I'm willing to embrace the uncertainty.
โอ้มาถึงเขามีพื้นที่ให้เราเลยนะหนึ่งเอ หนึ่งเอเคอร์ อือหือตอนนี้เราบังคับได้แล้วนะครับผม เรียกได้ว่า
Okay, I guess an introduction is in order.
ได้บังคับด้วยตัวเอง นี่คือสุดยอดสุดจัด โอ้โหดูดิ
I'm Cabot Finch, Assistant Director of the U S Department of Fish and Wildlife.
สวย อ่ะดูเงากระทบ บนน้ำนั่นดิครับ โอ้ my god
I know it sounds important, because it is, <laughs> but let's not get bogged down in labels and titles and organizational flowcharts.
โคตรอลังการ ตอนนี้ quest ของเราคือ ให้ฟัง บรรยายสรุปนะครับผม เออผมเนื่องจาก ไม่เปิดซับนะครับแล้วก็อัดอยู่ด้วยก็เลย
I'll make this easy. You work for me. See, nothing to it.
ผมจะไม่เข้าไปเปิดซับแล้วกันนะก็
<laughs> You'll be working with the experts.
part นี้ก็จะเล่นไปแบบนี้
This is Claire Dearing and Owen Grady.
นะ เออเฮ้ยแต่ว่าพื้นที่ มันสวยจริงว่ะ
And yes, we have first-hand experience with the dinosaurs.
อลังการ จัดๆอือหือโอ้ โหดูมุมนี้ดิครับคุณทุกคน
I need to start with the response facility,
โอ้โหดูดิ
equipped with both a Ranger Team four by four.
โอ้ my god
And a capture team helicopter.
โคตรสวยอะฮะ โอ้โห มุมนี้เรียกได้ว่าอย่างว้าวอ้าวอันนี้อะไรเนี่ย quest มาแล้วอะครับ ให้สร้างศูนย์ปฏิบัติการ เราก็สร้างเลยแล้วกันนะ โอ้มีกรอบให้ด้วยอะเราต้องวางตรงนี้เนาะ วางไปเลยแล้วกัน นี่ไงแล้ว สุดยอด โอ้โห ระบบการสร้างก็ยังว้าวเหมือนเดิมนะครับ
We are making excellent progress, so let's stay focused.
ผม ทีนี้เราก็ต้องสร้างเครื่องสำรอง ไฟนะครับผม
Next step, building a backup generator,
โอ้มีกรอบไว้ให้อย่างนี้ก็สบายเลย ฮะ
then feeding the energy it creates to the response facility.
เอา แล้วต่อไปเราก็ต้อง
And also make sure the building is connected to the path network.
ทำ ถนน นะ เมื่อแต่ถนนเราต้องเชื่อมต่อกับตรงไหนวะ
It only does us good if it's operational.
ไอเครื่องสำรองไฟนี่ไม่ต้องใช้ถนนหรอ อ๋อ นี่ไง ต่อกับตัวนี่เลยครับผม ศูนย์ปฏิบัติการ อ่า โอ้โห สร้างเสร็จแล้วว่ะ โคตรเร็ว อันนี้ต่อไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไร เอา แล้วครับทีนี้
Hey, Claire.
เราจะต้องไปค้นหาเบริออนิก
We may have trouble tracking this dinosaur from the ground.
ภายในป่าใกล้เคียงและทำให้ มันสลบ
More trouble if we're lucky enough to find it.
เบ ริออนิกนี่อย่าบอกนะว่ามันคือไดโนเสาร์อะ
Then the sensible thing is to take a capture team helicopter.
เอา
You can trank it from the air.
บังคับฮอครับ ผม
See?
โอ้
I like the way I think.
อย่างเท่
Hmm.
เอาแล้วบินนะครับ เริ่มบินเนี่ยบินยังไงวะ โอ้โห เฮ้ย ภาคนี้แบบบังคับฮอแบบนี้เลยเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย ทีมจับกลุ่มครับผม อันนี้น่าจะเป็นหน้าบังคับ นะฮะ อ๋อ มันจะมีรูปไดโนเสาร์เป็นหัวกะโหลกไดโนเสาร์ขึ้นมานะครับ แล้วให้กด R เพื่อเข้าสู่โหมดยิง จากนั้นก็กดคลิกซ้ายเพื่อยิงให้มันสลบนะครับผม เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ ว่าแต่เรา <laughs> เราต้อง โอ้โห ขับฮอให้เป็นก่อนนะตอนนี้ ทำไมระดับมันดูแบบต่ำลงเรื่อยๆ เออ อ๋ออ๋อ มันกด กด spacebar ได้ เออ กด spacebar คือขึ้นสูงครับผม กด control คือลงต่ำนะ อ๋อ นั่นไง นั่นไง ไอตรง โอ้โห บรรยากาศรอบๆ เอาเรื่องว่ะครับ ชอบอ่ะ แบบสวยอ่ะ สวยเลยอ่ะ แล้วนี่คือไดโนเสาร์ที่เราต้องมาจับใช่ไหมตัวนี้ เบริออนิก ยังไงเนี่ย คือเล็งยิงอย่างนี้ได้เลยเหรอ ได้ไหมได้ไหม โอ้โห นั่นไงนอน นั่นไงแม่สาวน้อย เจอแล้วอ่ะ ยิงเลยมะล่ะ มันคือตัวอะไรผมมองเห็นไม่ชัดเลยครับผมอยากกดเข้าไปซูมดูหน่อยได้ไหมก่อนจะยิงมันนะมองไม่เห็นวะ เออไม่เป็นไรยิงก่อนก็ได้วะ อ่ะเอาไปก่อนหนึ่งนัด นี่ไงล่ะ โดนไปหนึ่งที อย่าเพิ่งหนีเดี๋ยวยิงไม่โดน อ่า ขออีกนัด โอ้หมดสลบก่อนครับผม เรียบร้อยว่ะ
Claire, this is Owen.
แล้วไง ต่อ
I copy you.
ทีนี้ต้องขนส่งเบริออนิก
We have it. Capture successful.
เข้าไปในกรงที่มีอยู่นะครับ
I knew you'd do it. Never had a doubt.
อ่า แล้วเราจะขนส่งยังไงวะเนี่ย
Really? Well, maybe one or two.
ไอ
Well,
ฮอนี่มัน เอาไว้ยิงอย่างเดียวเหรอ
it's better than usual. I'll take it.
หรือว่าต้องขับเข้าไป ใกล้ๆบ้างเดี๋ยวลองดูดิไอยิงอีกที
Now, where do we take this dinosaur?
We have the enclosure.
ไม่ได้วะ ครับ
We just need you to deliver.
อ๋อ หรือว่ามันไอ้นี่วะ
Hey, don't I always?
มันจะต้องใช้ฮออีกลำใน
Wait, uh,
การขนส่ง
you don't have to answer that.
ป่ะ ลำนี้ไม่น่าได้ละเออ กดออกมาครับ อ่า นี่ไง นี่ไง การขนส่ง แล้วก็เลือกนี่ครับผม เลือกที่ตัวไดโนเสาร์นะ แล้วก็ไปเลือกที่กรงที่เรามี อ๋อ ตรงนี้หรอ อ่า ตรงนี้ก็ได้ เอามาใส่กรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการขนส่งกันดีกว่าว่า มันจะขนส่งยังไง เอ้ย อันนี้คืออะไร เราสามารถกด play นะผม มันจะมีระดับความเร็วให้เลือกได้ด้วย อ๋อ กดใช้เร่งความเร็ว โดยการกดไอ้ที่มันเป็นกลุ่มลูกศรสามอันซ้อนกันก็จะเร็วมากนะครับ ถ้าเกิดปุ่มสี่เหลี่ยมสองอันข้างหน้ามันคือหยุดนะ โอเค มันคือเร่งเร่งเวลาได้งั้นแหละ เผื่อแบบนี้ไง ถ้าเกิดเราเล่นปกติใช่ปะมันก็จะขนส่งช้าผม มันก็จะค่อยๆทำของมันไปนะ เผื่อคนไม่ค่อยมีเวลา เอ้ ยผมว่าระบบนี้ก็
John Hammond was concerned about what would happen if dinosaurs lived in the wild.
โอเคนะ ดีเหมือนกัน น่าใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยครับ
It adds a whole new level of challenge
เอาแล้วส่งไอ้นี่ลงมา
and perhaps
โอ้นี่คือฮอขนส่งกันเนี่ยหน้าตาดีกว่าภาคแรกนะ
opportunity.
เอาจริง มาคีบไปแล้วครับผม อ่า คีบเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย โอ้ไดโนเสาร์นี่พอโดนยิงสลบนี่ไม่ต่างกับจิ้งเหลนเลยนะ <laughs> ดูหมดความน่าเกรงขามมากเลย ดูมันโดนห้อย เฮ้ย ตัวนี้มันเหมือนจระเข้เลยว่ะ คล้ายๆ น่าจะเป็นบรรพบุรุษของจระเข้นะครับตัวนี้
Asset transportation in progress.
โอ้แต่ว่าแมปกว้างเหมือนกันนะเนี่ย คือมันกึ่งกึ่ง open world เลยนะครับ อันนี้มันอารมณ์เหมือนแบบให้เราออกไปจับสัตว์ได้เองเลยเหรอ เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็สุดยอดเลยนะครับเนี่ย โอ้โหชักจะตื่นเต้นแล้วครับผม อันนี้ก็เป็นน้อนไดโนเสาร์ตัวแรกของเรานะครับ อยากมาถ่ายรูปจริงๆ เออ สวยว่ะครับ นี่ไงมันมีระบบหยุดเวลานะครับผม เอาไว้หยุดแล้วก็ถ่ายรูปได้นะ อย่างแบบเรา เราเล็งมุมประมาณนี้ก็น่าจะถ่ายได้แต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่าเรามีโหมดถ่ายรูปไหมนะของเกมนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกันนะ และแล้วนะครับผมน้อนก็มาถึงสถานที่คุมขังของเราแล้วนะฮะเรียกว่ามุมนี้อย่างสวยอ่ะ มันโคตรน่าถ่ายรูปเก็บไว้เลย เออ เท่จริงว่ะครับ อุ้ยผมชอบจังเลยเกมนี้ คือภาพมันสวยกว่าภาคแรกเยอะนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่ามัน มันดูลื่นนวลตาขึ้นเยอะมาก โอ้นี่ได้เห็นชัดๆแล้วใกล้ๆ หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้เหมือนจระเข้จริงด้วยว่ะ
I instantly recognize this dinosaur.
ผมว่ามีความคล้ายคลึง กับจระเข้
Kinda hard to forget once you've been trapped in a room with one.
แบบ มากๆ นะ ครับดูจะเกล็ดด้านหลังของมันสิ
We couldn't save that Baryonyx,
โอ้แม่สาวน้อย ตอนนี้เราต้องเหมือนแบบตรวจ
but we can certainly help this one.
สอบสถานะของจระเข้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ มันยังไม่เป็นจระเข้ด้วยว่ะ ไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับผม ชื่ออะไรวะ เบริออเนียนอะไรสักอย่างใช่ไหม อ๋อตอนนี้เราต้องวางเครื่องให้อาหารก่อน
There's not a lot out there for the dinosaur to consume,
นะ
so we'll need a feeder inside the perimeter of that enclosure.
อาหารของมันรู้สึกเหมือนมันจะกินปลาเป็นหลักนะครับผม
Hungry dinosaurs make me nervous.
ไหนว่าอาหาร โอ้ยนี่มันมีการ
Can't disagree with you there.
ตกแต่งต้นไม้ทำบ่อน้ำนี่ไง นี่ไงปลา แล้วก็มีพื้นนะครับ มีหิน อ๋อ มีการปรับพื้นที่ได้เหมือนภาคแรกเลยอ่ะ อันนี้ปลาใช่ไหม เราตั้งตรงไหนได้ปะ เราเอาปลาตั้งไหนได้ หรือว่ามันต้องไอ้นี่หรือเปล่า มันตั้งบนบกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ปะไม่น่าใช่นะ แดงเถือก <laughs> อ๋อ ตั้งในน้ำเป็นกระชอนปลาแน่เลยอย่างเงี้ย แบบเลี้ยงปลาดิบๆให้มันมาจับกินเองเนี่ยหรอ เฮ้ย บ้าน่ะ อันนี้ภาคหนึ่งไม่น่ามีนะเนี่ย สุดยอดไหนดูดิ อุ้ยมีปลาอยู่ในนั้นจริงด้วย เฮ้ย มาแล้วมาแล้วน้องหิวน้องหิว น้อง วิ่งมาแล้วครับผม
Good to go on this end.
Copy.
อื
Okay. We need to get a full assessment of the dinosaur's health.
ม ดูที่จะไปกินจะไปกินข้าวไหมอ๋อเอา
Utilize a ranger team vehicle.
อะไรเนี่ย อ๋อ เราต้องเข้าไป ดำเนินการตรวจ
Owen will help you get a status of the animal's overall welfare.
สอบสถานะของเบริออนิกนะครับ
Then we can plan our next move.
ตรวจสอบ สถานะเหรอ ตรวจ สอบไงวะ
Do we really need that? A plan?
แบบเดิน เข้าไปแล้วบอกว่าไง
I mean,
เป็นคนไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่
I've always been more of a just
อันนั้น
make it up as I go kind of guy.
อ๋อส่ง ranger เข้าไป
Tell you what,
ส่องกล้อง ส่องทางไกลนะครับ
if this doesn't work, we'll try Hero Way.
ผม หรือไม่ก็ สร้างสถานี ranger ภายใน
Mm, that sort of sounds like a plan.
เพื่อให้แบบครอบคลุมทุกสายพันธุ์นะฮะ เราก็จะให้ทีม ranger มอบหมายหน้าที่ให้ไปตรวจสอบสถานี ranger เป็นระยะนะครับ แล้วเราก็จะได้เหมือนแบบข้อมูลอัปเดตของไดโนเสาร์ตัวนั้นๆ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เราก็ต้องขับเข้าไปในกรงอะดิ แล้วไงอะเราก็หยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาครับผม แล้วไงครับ ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย <laughs> มันไกลไปหรอ เฮ้ย แต่นั่นมันสัตว์กินเนื้อไม่ใช่เหรอครับ ถึงมันจะกินปลาก็เถอะ แล้วยังไงอะ เราต้องเข้าใกล้กว่านี้เหรอ <laughs> มันจะดีเหรอวะ มันจะดีอะครับคุณผู้ชม โอ้โห แต่ว่ามันก็น่ากลัวอยู่นะ มันอยู่ในน้ำด้วยอะ รถเราขับลงน้ำได้เหรอวะ ไม่รู้ครับ อยากจะรู้ไหม อยากรู้มันก็ต้องตามไปดู ไป ขับลงน้ำแม่งเลย เอาดิ อ๋อ นี่ไงมันเขียน out of range ครับผม คือมันระยะมันไกลเกิน โอ้ย นี่ขนาดเข้ามาใกล้ขนาดนี้แล้วเนี่ย เอานี่ได้แล้วว่ะ ได้แล้วว่ะ เช็คว่ะ อ๋อ ตอนนี้คือน้อง เขาอยากได้หิน
While we can't replicate what we had on the islands, we still have to do what we can to get the dinosaurs more comfortable with their current surroundings.
อ๋อ ต้องตรวจสอบให้ แน่ใจว่าเบริออนิก มีค่าความ สะดวกสบาย เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Here in Arizona.
ตอนนี้น่าจะยังไม่ถึงนะ แต่ว่า
Sunscreen and drinks by the pool?
<laughs> ไหนๆก็เข้ามาขนาดนี้ แล้วผมอยาก
How's that sound?
จะ
Are you seriously asking
เรียกได้ว่าอยากจะเข้าไปถ่ายรูปกับน้อนแบบใกล้ๆนะครับ
or pretend asking?
เรียกได้ ว่าดูแล
Okay, Claire, how about we add some preferred terrain to their pens instead?
ดุจญาตินะครับ ดูแลหยุด มิตรเอ้ย โอ้โห
Better?
โคตรใกล้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เรียกว่าดูแลดุจมิตรจนกว่าชีวิตจะหาไม่ <laughs> ดูแลอย่างใกล้ชิดเลยฮะทีนี้ นี่ใครบอกว่าสวนสัตว์ของเราแบบว่าไม่ใส่ใจสัตว์เนี่ย ผมเถียงเถียงตายเลยนะครับ เพราะว่าเราดู <laughs> ดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ย ดูดูใกล้ขนาดนี้จะเป็นยังไง โอ้โหเนี่ยดู <laughs> ดูแลแบบติดติดไหนเข้าใกล้ดูครับ เอาน้องน้องน้องไม่น้องไม่วิ่งไล่หรอ เอาจริงดิ ใกล้มากเลย <laughs> ไอคนขับไปเท่าไหร่นะ ไอคนนั่งเบาะหลังอะโคตรน่ากลัว เฮ้ย โอ้โห อุ้ยลูกนี้สามหมื่นครับผม โอ้ยที่บาย โอ้ประตูหลุด ประตูเบี้ยวเลย อุ้ย อุ้ย ประตูหลุดแล้ว โอ้คุณผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อกี้ เรียกว่าประตู ประตูลอยอยู่ในน้ำ โอ้แล้วเราขับรถลงน้ำครับผม ตอนนี้ เอ้ยแต่เราไม่เข็ดว่ะ ออกเลยดีไหมวะ เออ ตื่นเต้นเหลือเกิน เรียกได้ว่าถ่ายรูปเมื่อกี้ได้มาสามหมื่นครับผมกับโดนพังประตูไป ถือว่าคุ้มไหมไหนแล้วเข้าไปดู เข้าไปดูน้อนหน่อยดินะน้อนเขาเป็นยังไง คือตอนนี้เราต้องเช็คความสะดวกสบาย <laughs> ดูเลยประตู ประตู เอา ranger ranger เอาประตูมาทิ้งไว้ในบ่อ เออ ตอนนี้เรายังไม่มีหินนะ น้องเขาอยากได้หินว่ะ อุ้ย ท่านั่งน่ารักจัง โอ้ น้องเขาพักแล้วครับ นอน เออนะ แต่ว่าน่ากลัว น่ากลัวนะ แต่จะว่ามันมุ้งมิ้ง มันก็มุ้งมิ้งดีเหมือนกันนะครับ เออ เดี๋ยวเอาหินให้น้องเขาก่อน โอ้หินก้อนละพันเลยโคตรแพง เออเราจะต้อง อันนี้ไง เอาก้อนใหญ่ไหม เผื่อสร้างแบบเป็นเวิร์กนะผม สร้างเป็นรังไว้เลย ตอนนี้ได้หินมาสองก้อนค่าความสุขสบายอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ถึง เก้าสิบห้า ว่ะ เราจะต้องเอาหินเพิ่มให้เขาอีกหน่อยนึงนะครับ น้องเขาจะได้แบบชอบ น้องชอบหินเหรอเนี่ย เพิ่งจะรู้ อ่ะ เอาแปะแปะเข้าไป แปะเข้าไป เออ นี่ไง สร้างภูมิประเทศให้เขาดูแบบ น่าอยู่นะครับ น้องก็จะอยู่แบบสุขสบาย โอ้ เหมือนเลี้ยงสัตว์เลยอะ เหมือนเลี้ยงหมาเลย <laughs> นะ เออ เอาจริงๆ ถ้าแบบมานั่งแต่งเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะ คนแต่งแต่งสวนไปก็ดูสวยไปนะครับ ดูสดชื่น โอ้ย นี่ไงเต็มร้อยแล้ว ค่าความสุขสบาย สบายใจแล้วสินะน้อน ทีนี้เราก็ต้องมาสร้างสถานี ranger ย่อยนะครับผม อยู่ข้างในกรง แล้วก็ให้งานกับ ranger ไปคอยดูแลนะครับผม ว่าแต่มันอันนี้อันใหม่นะฮะ ในภาคแรกไม่น่ามีนะ <laughs> ว่าแต่มันใส่ไว้ยังไงเอ่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง ก็คือเราต้องเอามาแปะไว้ใช่ไหม ให้มันครอบคลุมเนาะ เออ อุ้ยน้องกำลังกินปลาหัวนี้ภาพหาดูยาก อยากเข้ามาถ่ายรูปจัง ดูดิจะได้เงินเท่าไหร่ โอ้ยกินดิบๆเลย กินสดๆเลยเนี่ย กินจากกระชอนเลยนะครับ โคตรเถ โอ้อย่างเฟี้ยวอ่ะ อยู่สบายเลยอะดี ทีนี้เราก็ต้องไปครับ เอา ranger มานะครับผม เข้าไปในกรงกัน ไหนวะเมื่อกี้ น่าจะอยู่ตรงนี้ อ่า นี่ไง เราก็ต้องเอาแปะไว้ตรงหน้าประตูแล้วนะ <laughs> จะได้เข้าออกง่ายๆหน่อยนะฮะ ไม่อยากจะเข้าไปกวนน้องเขาเยอะนะ เดี๋ยวน้องเขาจะอยู่ไม่เป็นสุขเอา ว่าแต่ตรงไหนมันข้างหน้าข้างหลังวะเนี่ย น่าจะอันนี้นะครับ อ่ะ แปะไว้ เออ เรียบร้อย ทีนี้ก็ให้หน่วยลาดตระเวนนะผม หน่วย ranger ของเราใช้ยังไงอะเนี่ย อืม อันนี้มัน อ๋อ หรือว่ามันต้องคลิกที่หน่วยใหญ่ปะวะ นี่ไง แล้วก็เลือกที่ทีม ranger หนึ่งนะครับ แล้วก็มอบหมายงานให้เขาไป เหมือนแบบเข้าไปดูด้านใน อ่า นี่ไง เรียบร้อย เอาอีกแล้วครับ หน่วย เดิมนะครับผม
I'm getting reports of dinosaurs running freely around the facility, Claire.
หน่วย เดิม เข้าไปใน กรงอีกแล้ว
The reports may be accurate, but they don't paint a complete picture of our current status.
โอ้ รอบนี้จะเกิดอะไร ขึ้นหรือเปล่า นะครับผม
Angry dinosaurs on the loose.
เอ้ย เรียบร้อยเหรอ เสร็จแล้วใช่ปะ
What am I missing?
They're not angry. They're simply acting on instinct.
อันนี้คือมัน ต้องไป
The more threat the dinosaurs feel, the more hostile they'll become.
มันจะไปไหนเนี่ ย มัน อย่าบอกนะว่ามันจะขับไปหาน้อน
Especially if the sense survival is at stake.
เอาจริงดิ
But it is. Both theirs and ours.
เอาแล้วครับ ผมไอหน่วยนี้อีกแล้ว
Yeah, but only we know that.
ไอหน่วย นี้อีกแล้ว เข้าไปสำรวจ
Now, anyway.
โอ้โห
We'll start by tranquilizing one of the dinosaurs from the helicopter,
เรียกได้ ว่าดูแลอย่างใกล้ชิดดุจญาติดุจมิตร
and then have a transport team bring it back to the facility.
เอาละครับ น้องจะไล่ไหมน้องไม่ไล่ว่ะ
Great.
อะไรอ่ะน้องไม่ไล่ไม่หนุกเลย
Do it.
<laughs> เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยลุกแล้วว่ะ ลุกแล้วว่ะ ลุกแล้วว่ะ <laughs> ดูน้องมัน moonwalk moonwalk กลับมาไล่ โอ้โคตรเดือด โอ้โห เรียกได้ว่าขับรถหนีสุดชีวิตครับผม เออ เอาเรื่องอย่างฮานะ เมื่อกี้นี่คือแบบน้องนี่ moonwalk ไล่ <laughs> moonwalk ไล่มาเลยนะผม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใน quest หน้านะผมเราจะต้องไปค้นหาไทรเซราทอปนะครับ หรือก็คือสามเขานั่นเองนะ เราจะต้องเอาสามเขามาเลี้ยงแล้วนะครับ แต่ว่าเอาเป็นคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ให้กับช่อง lenraikarn Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ